แล้วส่วนตัวอาจารย์ยังไงถึงหันเข้ามาสู่ศาสนาแบบเต็มที่ขนาดนี้
เพราะว่ามันที่พูดว่า
พอจะว่าเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ผม เห็นโทษเห็นว่าการมันจำกัด แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมตอนเป็นวัยรุ่น เรื่องภาวะที่ว่าโลกจะต้องเจอวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม เป็นไม่ใช่ข้อมูลที่เพิ่งออกมาใหม่ ปัญหาที่เรามีร้อนเดี๋ยวมีน้ำท่วมเดี๋ยวมีอะไรอันนี้เป็นของเก่าข้อมูลมีมานานแล้วเพียงแต่ว่า มันโดนปกปิดนะคนที่จะรู้จะเป็นพวกวัยรุ่นคนที่จะเข้าไปใน สโมสรหรือว่าในสมาคม ที่จะเกี่ยวกับดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมก็จะพูดคุยกัน แล้วก็แค่ดูตามสถิติ ดูคิดในอนาคตภายหลัง มันโลกมันจะแย่ ส่วนอาตมาก็จะเรียกว่า สิ่งที่เกิดในชีวิตกับอาตมาก็พ่อแม่หย่ากันก็เลยเห็นตั้งแต่เด็กว่าแบบนี้ก็ไม่แน่นอนจะคิดว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีความอบอุ่นความรักในชีวิตเดี๋ยวมีภรรยาเดี๋ยวมีลูกทุกคนก็ happy แล้วก็ เรารู้ตั้งแต่เด็กว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ตามความเป็นจริงมันไม่ใช่ แล้วก็ดูวัตถุ โดยการอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีวัตถุเยอะมีเงินเยอะแต่ไม่เห็นคนที่ดีสักคนหนึ่ง พูดตรงๆนะ คนระดับสูงถ้าเอาแค่ศีลห้าเป็นหลัก แทบจะไม่มี ก็เลยเมื่อเรามีโอกาสโชคดีมาบวชตอน18บวชเรียนแล้วก็โชคดีตอนนั้นบวชที่วัดป่าสารวันหลวงพ่อพุทธฐานิโยเป็นพระอุปัชฌาย์เขาส่งไปให้ศึกษาที่วัดป่านานาชาติ ก็เจอ อย่างที่ผมพูดแรกๆอย่างน้อยขอให้มีพระวินัยกับกิจวัตร14เพราะว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏภายนอกจะเห็นได้ชัดภายในยังไม่รับรองพิสูจน์ไม่ได้มันอารมณ์ อะไรแปลกๆหลายอย่างแต่อย่างน้อยมีการควบคุมภายนอกโดยกายและวาจา ก็เลยเมื่อเห็นแบบนี้แล้วแค่นี้เรามีความรู้สึกสบาย เรารู้ว่าเราอยู่กับคนที่ไปในถูกทาง ก็เลยพออยู่ในวัดไม่นานก็เริ่มจะฟังเทศน์ฟังธรรมมีโชคดีมีอาจารย์ชยสาโรซึ่งมีความสามารถในการ ไม่ใช่ว่าในการเทศน์ในการอธิบายธรรมะให้คนฟัง มันกับท่านเป็นคนอังกฤษผมก็เป็นคนอังกฤษก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าว พี่คนนี้ เข้ามาเป็นอาจารย์ได้เข้ามามีปัญญาขนาดนี้ได้ก็อยู่10 กว่าปีได้ ก็เราเคารพสถาท่านแต่ ในขณะเดียวกันเราคิดว่าแล้วท่านทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ ใช่ไหมแต่ท่านดีกว่าเก่งกว่าทุกคนที่ได้เห็นมาก่อน ข้างนอกไม่มีใครจะเทียบกับท่านได้แล้วก็ รู้จักกับครูบาอาจารย์องค์อื่น ก็เลยมีความรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ถูกต้องมันเป็นรสชาติอธิบายไม่ถูกเราเข้าไปแล้วเรารู้ว่าที่นี่ใช่ ทางนอกข้างนอกไม่ใช่
อืม
ก็เลยตอนนั้นผมก็ยังอายุน้อยก็เลยสึกไปก็ไปเรียนต่อ
อืม
มหาวิทยาลัยแต่ไม่ลืมบรรยากาศที่นี่ไม่ลืมรสชาติที่นี่
ใช่
ก็เลยพอเรียนจบแล้วทำงานสักพักหนึ่งมีความรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วอย่างน้อยกลับมาชั่วคราว เพื่อศึกษาต่อ ทำให้เหมือนธรรมะหรือว่า ศีลธรรมมันมั่นคงหน่อยพอที่จะสู้ในชีวิต แต่พออยู่นานมีคำพออยู่ไม่นาน มีความรู้สึกว่าจริงๆไม่ต้องเอาธรรมวินัยเพื่อใช้ในชีวิตฆราวาสเอาธรรมวินัยใช้ ในเพศพรหมจรรย์ดีกว่า นะเพราะว่า ดูแล้วมัน ไม่มีประโยชน์อย่างอื่น ก็เลยโชคดีพูดง่ายๆผมอาศัยกัลยาณมิตรเพื่อนๆที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะอยู่ไปเรื่อยๆได้ แล้ว อาจจะเป็นโชคดีที่ว่าเห็นว่าวัตถุมันจำกัดจะรวยแค่ไหนก็ไม่มีความสุข จะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็มีแต่ปัญหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความเครียดความฟุ้งซ่านแล้วก็ คนที่เราต้องเกี่ยวข้อง ไม่ใช่คนที่สนใจเรื่องศีลเลย ก็เลยไม่น่าเข้าไปใกล้ พูดง่ายๆหนี
อืม
วิ่งหนีเข้าบวชหนีเข้าวัด
ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าบางคนว่าอ๋อพระนี่แบบนี้นี่โลกนี้จากความเป็นจริงเพราะว่าก็นี่โลกนี่ภัยอันตรายนี่ไฟ
อืม
แต่จะว่านี่จากความเป็นจริงเพราะว่าไม่ใช่มาหันหน้าไปที่ความเป็นจริง
อืม
ก็ดูตามความเป็นจริงว่าตัวเองมีอะไรบ้าง ก็เลยหนีของปลอม
อืม
มาแสวงหาความจริง แล้วจะไปให้ทุกคนเห็นด้วยก็ไม่ได้ คนที่เข้าใจก็โดยส่วนมากคนจะสนับสนุนแต่บางคนจะมองพระว่าเป็นคนไม่ทำงานไม่ช่วยสังคม อยู่ในโลกส่วนตัวก็แล้วแต่เขาช่างมัน เราไม่ต้องไปพยายาม
อืม
พิสูจน์ หรือว่าบังคับให้เขา เชื่อฟังหรือว่าเขาไม่สนใจ
อืม ครับ
ง่ายๆเหมือนท่านทั้งหลายทั้งหมดที่บอกว่ามันถ้าถามว่าบวชทำไมเหมือนกันหนี ความร้อนเข้ามาสู่ความเย็น แต่พวกเราแต่ละคนอาจจะประวัติเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนกัน แต่หลักๆก็เหมือนกัน นะ
อืม
ก็เห็นทุกระดับหนึ่งเห็นว่าจำกัดกามโอ้มันจะได้เที่ยวกี่ครั้งจะกว่าจะอิ่มเรารู้โอ้มันไม่อิ่มสักที
อืม
จะได้กินอะไรจะได้เที่ยวเมืองนอกจะได้เดินทางจะได้จัดกิจกรรมจะได้มีเงิน กี่บาทกี่แสนกี่ล้านว่าจะพอ เรารู้ว่าไม่พอสักทีก็เลยอ่ะเข้ามาทางนี้ดีกว่า แล้วก็บางคนผมไม่เคยคิดเรื่องมรรคผลเรื่องนิพพานเรื่องอะไรแรกๆไม่
อืม
ตอนมันยังไม่เข้าใจมันเป็นสิ่งที่คิดว่าเลือกวิสัยแล้วก็เลือกความคิด
อืม
อันนั้นความรู้สึกที่ว่า อาจจะธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนก็ เราทำได้อันนั้นมาที่หลัง แรกๆแค่ขอให้ได้อยู่วันต่อวันนะขอให้ไม่สึกขอให้ไม่สึก แค่นี้ก็ถือว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่ไปสบายแล้วอ๋อ โล่งออกแล้วนิดหน่อยแล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็ก้าวหน้าเท่าที่ทำได้ ก็ประมาณนั้น
อาจารย์มา ผ่านมาหลายพรรษา ส่วนใหญ่ผมเคยได้ยินว่าพระจะผ่านช่วง5 พรรษา10 พรรษาอย่างเงี้ยก็จะมีภาวะที่เหมือนกับว่าอยากสึกบ้างอะไรบ้างมีบ้างไหมครับอาจารย์แล้วแก้ผ่านตรงนั้นมาได้ไงหรือว่าอาจารย์ไม่อยากสึกเลย
พูดถึงส่วนตัว ใช่แต่มาพูดตรงๆไม่เคยมี เพราะว่า เห็นแล้วตั้งแต่แรกจริงๆตั้งแต่แรกว่า ยังไงก็ตามแค่อยู่แบบนี้มันดีกว่าอยู่เป็นฆราวาส ก็เลยที่เรื่องกามราคะเกิดโดยสมัครเป็นเรื่องกามกับความที่อยากจะพูดง่ายๆอยากจะมีแฟน อันนั้น อาจจะความคิดเกิดขึ้นแต่เรารู้ตลอดว่ามันไม่ใช่มันผ่านมาแล้ว นะมันก็เครื่องเล่นเราจะกลับไปเล่นทำไมแต่ไม่เกี่ยวกับเรา แล้วก็เรื่อง ภาวนาของตนเอง หลวงพ่อชาและอาจารย์ชยะครูบาอาจารย์สายเราเขาจะเน้นตรงนี้เราไม่ได้หวังอะไรสูงมากเพื่อจะได้ไม่ขาดไม่ผิดหวัง เราแค่ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอันนี้คือก็เลยแม้แต่ผมว่าเดิน ก้าวหน้าทีละนิดทีละหน่อยไม่เร็วไม่เก่ง
ครับ
แต่ไม่ผิดหวัง
ครับ
เพราะว่ามันเราอยู่บนหนทางอยู่แล้ว
ครับ
แค่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างประโยชน์ตน แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างประโยชน์ผู้อื่น
ครับ
ก็เลยไม่เคยผิดหวังบางทีเหตุให้พระ5 ถึง 10 พรรษาเลยจริงๆสึกได้ตลอดเวลาหลวงพ่อมิสุ วัดสุนันท์ก็ เกือบ40 พรรษานะอายุ64ก็สึกก็เลยจริงๆได้ตลอด
ครับ
5 ถึง 10ก็คือก็บางทีก็ยังหนุ่มๆอายุประมาณ
อืม
30แล้วก็ ช่วงแรกๆที่ตื่นเต้นผ่านแล้วหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มจะ ไปเรื่อยๆเหนื่อยหน่อยใช่ไหม <laughs> นะมันก็เริ่มจะ เห็นทีละวันทีละวันแทบจะไม่ก้าวหน้าก็เลยถอยหลัง
อืม
แล้วก็ลึกๆในใจกิเลสกลับขึ้นมาแล้วช่วงนี้อายุเวลาที่จะมีแฟนนะถ้ารอเดี๋ยวแก่แล้วนะเดี๋ยวลำบากถ้าจะออกก็ออกเดี๋ยวนี้ดีกว่าคือโดนกิเลส
อืม
กระซิบแบบนี้
อืม
แต่ผมก็โชคดีไม่เคยมีถ้าถามว่าผ่านได้ยังไง ผมให้คำแนะนำพระเยอะที่กำลังเป็น ผมต้องบอกว่าผมไม่เคยเป็นแต่ว่าผมรู้ว่า จริงๆแล้วเราแค่ใช้สติปัญญาหนึ่งพิจารณาโทษสิ่งที่เราแสวงหาสิ่งที่เวลาความฝันเกิดขึ้นว่าอยากจะออกไปแล้วอยากทำอะไรแค่ถามว่ามันจะเป็นจริงไหมจะมีความสุขเหมือนที่เราคิด แล้วก็ หันหน้ามาดูที่นี่โดยส่วนมากมันจะเกิดอารมณ์ เรียกว่าจับผิด โทสะต่อผู้อื่นโทสะ ไม่พอใจกับอาจารย์ไม่พอใจกับบรรยากาศในวัด ให้เขาดูจริงๆแล้วนี่คืออารมณ์โทสะซึ่งไม่เหมาะอยู่แล้วทำให้เรามองทุกอย่างในแง่ร้าย จิตใจไม่เป็นกลางแล้ว สมัยก่อนก็มอง อยู่ได้อยู่สบายแต่เดี๋ยวนี้ภายนอกไม่ได้เปลี่ยนแสดงว่าเราเปลี่ยนภายใน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือกลับมาสู่สภาพปกติ แล้วก็ข้อที่3คือให้ดูอารมณ์ทั่วๆไป จะเป็นยินดีทั้งยินดีทั้งยินร้ายว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสิ่งที่เราหลงเราแค่หลงอารมณ์ทุกสิ่งที่ให้มันออกในทางวิปัสสนาหน่อยพิจารณามันเกิดแล้วก็เดี๋ยวก็ดับไปเดี๋ยวก็เกิดแล้วก็ดับไป แล้วสิ่งที่เกิดดับอย่างนั้นเดี๋ยวมาตามเหตุปัจจัย มันจะ ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วไม่ใช่ที่พึ่งอยู่แล้ว ก็เลยพูดง่ายๆโดนอารมณ์หลอก ถูกหลอก ให้เขาเข้าใจ ให้เขาพิจารณาอย่างนี้แล้วก็บางครั้งก็แค่เป็นแค่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ออกจากโซ่ได้แต่ถ้าเราปล่อยเดี๋ยวอารมณ์มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกยิ่งภาวนายิ่งปรุงแต่งฟุ้งไปกันใหญ่ ยากยากที่จะดึงเขากลับมา แล้วสุดท้ายปล่อยไปตามกรรม